เพราะฉะนั้น 6 เดือนอย่างที่ผมบอกครับว่า เราทั้งช่วยคน เราดับไฟ และเราก็ได้วางรากฐานสำหรับอนาคตที่มีความเข้มแข็งมากขึ้น ผมได้ให้เห็นภาพว่าแต่ละกลุ่มคนนั้นได้รับประโยชน์อย่างไรจากการทำงาน 6 เดือนที่ผ่านมา แต่ว่าผมอยากจะให้เห็นด้วยว่า ในภาพรวมวันนี้ หลังจากที่ทำงานไปแล้ว 6 เดือนนี้ ตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจเป็นอย่างไร เพื่อเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมอยากจะบอกว่าการรายงานตัวเลขทางเศรษฐกิจ ในอดีตเนี่ย เรามักจะดูตัวเลข เปรียบเทียบปีต่อปี ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ปกติเข้าใจได้ แต่ในภาวะวิกฤตที่มีความเปลี่ยนแปลงความผันผวนมากเนี่ย การจะดูแนวโน้มว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรเนี่ย จะต้องดูตัวเลขไตรมาสต่อไตรมาสและเดือนต่อเดือน ซึ่งพอเรามาดูตัวเลขตรงนี้ผมคิดว่าเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นครับว่าสิ่งที่รัฐบาลได้ทำไปกับภาวะความเปลี่ยนแปลงในเศรษฐกิจโลกกำลังส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างไร นี่คืออัตราการเติบโตของ GDP เทียบไตรมาสต่อไตรมาส ซึ่งเป็น วิธีการคำนวณที่นิตยสารทางด้านเศรษฐกิจธุรกิจได้ใช้คำนวณกับประเทศอื่นๆมาบ้างแล้วผมก็เลยให้ทำดูกับประเทศในเอเชียที่สำคัญอย่างเช่นจีนเวียดนามเกาหลีและก็ของไทยก็คือเส้นสีเขียวครับ อยากจะชี้ให้เห็นว่า ถ้าดูจากตัวเลขอย่างนี้น่าจะบ่งบอกชัดเจนว่าเราได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วจริงๆแล้วขณะนี้กำลังมีแนวโน้มของการขยายตัวในอัตราที่ค่อนข้างเร่งตัวขึ้นมาพอสมควร ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาก็จะพูดว่าเป็นการฟื้นฟูแบบตัว V คือลงเร็วแล้วก็ขึ้นค่อนข้างเร็ว แต่ไม่ใช่เฉพาะตัวเลขตัวนี้ครับถ้าเราไล่ดูตัวเลขอื่นๆที่ตามมาเนี่ยมันจะบ่งบอกสัญญาณในลักษณะเดียวกันทั้งสิ้นเช่นดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรม ถ้าเทียบเป็นลักษณะของไตรมาสต่อไตรมาสก็จะเห็นการสัญญาณของการฟื้นตัวอย่างชัดเจน ตัวอื่นๆก็เหมือนกันครับอัตราการใช้กำลังการผลิต ก็กำลังผงกหัวขึ้นมานะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ดัชนีการอุปโภคบริโภคของภาคเอกชนซึ่งอันนี้คือเป้าหมายหลักของบรรดามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรกนะครับว่าจะสามารถ หยุดยั้งการทรุดลงของสถานการณ์และกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเพิ่มขึ้นขณะนี้ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีเช่นเดียวกัน รายได้การจัดเก็บ ภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับซึ่งก็จะสัมพันธ์กับเรื่องการบริโภคก็เป็นภาพเหมือนกันหมดนะครับ ว่าขณะนี้การฟื้นตัวกำลังเริ่มขึ้นเช่นเดียวกับเรื่องของการส่งออกถ้าดูตัวเลขไตรมาสต่อไตรมาสเดือนต่อเดือนรวมไปถึงดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรม นอกจากนั้นนะครับในรายอุตสาหกรรมเองดูอัตราการเติบโตของยอดขายรถยนต์จักรยานยนต์ นะครับ ก็เป็นแนวโน้มเดียวกันหมด แล้วก็ขณะเดียวกันการสำรวจความคิดเห็นของผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ สมาคมบริษัทจดทะเบียนนะครับ ถ้าถามถึงว่ามีสัญญาณการฟื้นตัวคาดการลงทุนนะครับมองไปข้างหน้าแล้วก็มองผลงานของรัฐบาลกับการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่เป็นการยืนยันครับว่า6 เดือนที่ผ่านมา ผมทราบดีว่าเป็นช่วงที่ทุกคนยากลำบากที่สุดจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ แต่ผมมั่นใจว่าจุดเลวร้ายที่สุดได้ผ่านพ้นไปแล้ว แล้วขณะนี้จากการวางแผนที่ต่อเนื่องในเรื่องมาตรการของเศรษฐกิจนั้น จะทำให้การฟื้นตัวเกิดขึ้น และเราได้เตรียมความพร้อมสำหรับเศรษฐกิจหลังการฟื้นตัวแล้วด้วย นี่คือภาพรวมเศรษฐกิจครับ